สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุขคนว่าสิเป็น FC ทางบ้านไทยบ้านฟังลาวบ้านต่างประเทศก็ดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้อง
อึ่งไข่บ้าน
มื้อนี้พาเลาะอยู่อำเภอบัวใหญ่นะจ้าจังหวัดนครราชสีมาเฮา มาพ้อของตามฤดูกาลอีกแล้วจ้าพี่น้องอึ้งหัวตะมีนะจ้าตลาดนัดเช้าเฮานี่ อึ้งหัวตะได้มาขายจ้าพี่น้องฝนหัวตะตกจ้าอึ้งเผา เพิ่นขายกิโลละ300 บาทเด้อจ้าพี่น้องเมื่อคืนฝนตกแห้งจ้า เพิ่นเลยได้อึ่งมาขายพอขาด
ไอ้โดนไปนะครับ
ขายทั้งนกกระทาแล้วก็ขายอึ่งพร้อมจ้า
ไข่บ่
ลูกค้ากำลังสิเลือกอึ่ง
อันนี้เป็นโลนึง
มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 23นะจ้าของเดือนมีนาคมพ.ศ. 2567นกกระทา งามๆ คั่วให้เรียบร้อยแล้ว แผนกย่างก็ย่างแผนกคั่วก็คั่วลูกค้าอึ่งกำลังรุ่มแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่ามันเพิ่งออกแล้วจ้าอึ่งนี่ฝนหัวตะตกแห้ง เพิ่นหัวตะได้มาขายจ้าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายกิโลละ300 บาทจ้าอึ่งไข่ คนกำลังมาจับจ่ายซื้อของแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มีด คนกำลังเริ่มออกมาแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิม ขนมเกียปากหมอจ้าพี่น้อง
ก็เจ้า
เฮ็ดใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยเพิ่นปั้นเองจ้าพี่น้องปั้นเองกับมือเลย เจ้านี่แซ่บ
ไปทั่วที่ทั่วแดนครับ
ไปหม่องใดแน่นี่พ่อค่ะ
ไป ทั่วที่ทั่วแดนครับ ไปน้ำตลาดนัดครับ ตลาดนัดฉลองชัยนี่แหละครับ
เพิ่นสิไปทั่วทีทั่วแดนนะจ้าพี่น้องกับทีมงานป๋าฉลองชัยเฮานี่แหละจ้าไปสู่หม่องสู่บ่อน ของไอ้ที่ป๋าไอ้นะฉลองชัยเฮาจัดนะจ้าพี่น้องแล้วสิไปทุกหม่องเลยมื้อนี้บ่มีแต่ปลาเข็งเด้มื้อนี้ อันนี้ปลาเข็งกองละ50 บาทมื้อนี้ได้ปลาคอมานำ ปลาคอเผานะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ทอดเข้าไปจ้า ไข่หงส์ ไข่หงส์ไข่เต้าสีม่วง ทอดกันไม่ไหมเห็นแล้วจ้าพี่น้อง ขนมดอกบัวก็มี อะไรนี่เป็นหนัง เข้มก็มีหนังมัดละ20 บาทเป็นหนังเกียงเสื้อผ้าขี้เหล็กแล้วก็มีถุงละ100 บาทถุงละ50 บาทก็มีจ้า อันนี้พุ่งปลาคอ หอยร้านนี้เพิ่นสิมาขายอาหารแบบบ้านๆเฮาเด้อจ้าพี่น้อง
พี่น้องนะครับ
เป็นปลาหน่อยก็มี
ไปนะครับได้เลยจ้า
ข้าวโพดเจ้าเก่าเจ้าเดิมหมายเก่าเวลาเก่า
ร้านเจ๊ชมพู่บูติกครับพี่น้องนำเลย
ขายดีคือเก่าจ้าพี่น้องข้าวโพดต้มเจ้านี่
มานะครับระดับ
มื้อนี้แม่เปียกมีหอดน้ำบักลำไยผู้ใดยังมาเมื่อยมาละ
ผู้บูติกครับพี่น้องมื้อนี้มาขออนุญาต
น้ำบักลำไยก็มีสดๆเย็นๆหวานๆดูดเข้าไปบัดนี้จ้าพี่น้องดูดแล้วก็ชื่นใจมีแห้ง
ไปเสีย ของสดใส
มื้อนี้มีหอดมันมาขาย
เสื้อกางเกง
มันแก้วมันอันสีไอ้สีส้มนะจ้าพี่น้องเพิ่นสิขายโลละ35 บาทนะจ้าหันอยากได้3 โล 100เฮาก็ต่อแม่ค้าเอาเด้อจ้าเพิ่นสิให้บ่ให้เฮามาต่อจ้าพี่น้องแต่ว่าแม่ค้าเพิ่นใจดีอยู่ดอก
ครับ เสื้อลูกใหม่สุกีฬา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสีสวยแน่จังน้อยนะจ้าพี่น้องมื้อนี้อากาศดี
กางเกงยีน กางเกงขาสั้นขายาว
ดี
เสื้อผ้าสวยๆของคุณแม่นะครับ
แดดก็บ่แดดแห้ง ลมเย็นมาพร้อมจ้าพี่น้องเย็นสวยๆมานํเลย
หนุ่มสาววัยรุ่น
แดดพอดีจ้ามื้อนี้บ่แดดแห้งปานใด
ทุกรูปแบบเลยพี่น้องเอ้ยใส่ตัวละ
แต่ว่ามีลมมีหยังมาพร้อม
นามสกุลพร้อมเบอร์โทรไปใต้ฝา
100 สองตัวละ 100 ตัวละ50เอาเมืองเอา
พาพี่น้องรออยู่อำเภอบัวใหญ่เด้อจ้ามื้อนี้คนกะสิประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง
เจ๊ชมพู่บูติกครับพี่น้องครับพี่น้องอยากจะได้ไหมครับเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับจากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่หน่อยใส่ใหญ่ไปจนถึงบิ๊กไซส์
คนกะบ่ถือว่า หลายปานใดเนาะ เบิ่งง่ายๆเลย คนกะบ่ถือว่าหลายปานใดดอก เฮาออกมาซอยนอกแล้วจ้าพี่น้องออกมาโซนกับข้าวโซนแนวอยากแนวกินจ้าซอยนอกแล้ว มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้อาหารหยังมาขายแหน่มื้อนี้เนี่ยบ้านๆเฮา
มดแดงมดแดงเนี่ยมันบ้านเนี่ยมดแดง
นั่น อีแม่ไล่มดแดงมาอีกแล้ว
มดแดงมดแดงไข่มดแดง
อันนี้ไข่มดแดงขายถ้วยละจ้าบาทแม่
ถ้วยละ20 บาทละโอ้ยอย่าไทยเอายาย
3ถ้วย 50เด้
ยายผู้ให้อย่าไทยเอาเด้อ
<laughs>
ไทยแต่มดแดงเขาพอ
แม่บอกว่าย่าเฮงผู้หายอย่าทายเอาเด้อบ่เป็นหยังดอกแม่ไอ้แม่กับผู้งามปานนี้ล่ะอันนี้ไข่มดแดงจ้าให้ FC เพิ่นเห็นตัวอาเทียเพิ่นมาซื้อแม่อุดหนุนซอยกันเนาะแม่เนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าเมียงแม่นบ่แม่
เออ อันนี้เขาเอิ้นว่าเมียงมดแดง
เมียงมดแดงจ้าพี่น้องแม่แล้วสิขาย20 บาทเท่านั้นเด้อจ้าทั้งนี้ก็สิเป็นผัก แม่แล้วสิมาขายอาหารพื้นบ้านเด้อจ้าพี่น้องผักบ้านๆแนวลาวๆอีสานเฮาน่ะล่ะ
อาหารพื้นบ้าน แม่นแล้วมีแต่หาเอาเองเด้อเนี่ยล่ะ
นั่นแม่แล้วว่าเราหาเองนะจ้าพี่น้อง
หาเองทั้งนั้นเลย
เพิ่นหาเองเพิ่นปลูกเองจ้าเพิ่นบ่ได้รับซื้อเด้
ไข่มดแดงถ้วยเท่าใด ถ้วยละ20 บาทอ่ะ
มีสุแนวมีผักบักอื้อยอดผักกระเดา อันนี้ผักหยังก็คือแม่
ผักสลิด
ผักสลิดจ้าพี่น้องผักอีตูก็มีเด้อ
ตู้นี่สิ
ผักอีตูแล้วสิขายมันละ5 บาทเท่านั้นจ้าแล้วสิบ่ขายแพงแม่เพราะว่าเราหามาเองนะแม่จ้าพี่น้อง รถกะแล่นจ้าเพราะว่ามันสิอยู่สองฝั่งข้างทางถนนนะจ้าพี่น้องรถสิแล่นลงกลางคนก็สิย่างเบี่ยงทางด้านข้างเวลาเฮาอยากได้ จับจ่ายซื้อของเฮาก็จังแวะคันเฮาอยากได้ของร้านใดแม่จ้าพี่น้อง ร้านนี้แล้วสิขายปลาหมึกย่าง มีหลายราคาปลาหมึกไข่ปลาหมึกย่างนะจ้าพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิม แซ่บจ้ารับประกันเลยเจ้านี่เพิ่นสิขายตั้งแต่35 บาทก็มีจ้าไม้ละ20 บาทก็มี ย่างเข้าไปนี่เอื้อยเล่าท่านได้เช้ามีแห้งอยู่ตั้งแต่มื้อเช้า เป็นบ่มันมีแต่หมึกนะจ้าเป็นกุ้งก็มี ทางนี้เพิ่นสิกุ้งทอดเพิ่นสิขายแค่กล่องละ50 บาทเท่านั้นจ้ากุ้งทอด ทอดกันใหม่ๆจ้าพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลาเจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นโตก็มีหรือว่าเครื่องโตเพิ่นก็ขายคือกันจ้า สาวสอนพาเลาะเข้ามานี่เป็นโซนแนวอยากแนวกินเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเฮาหนีจากโซนเสื้อผ้ามาเนาะ ก็สิพามาเข้าโซนแนวกิน กับพ่อปลาเจ้าเก่าเจ้าเดิมบ่มีพลาด เจ้าขายมาอยู่นี่เจ้าปีแล้วอ้าย
จำไม่ได้
จำบ่ได้แสดงว่าโดนแล้วแม่นบ่
ครับ
เราขายตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ไอ้ตลาดไอ้บัวใหญ่จัดขึ้นใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บจ้าเราสิขายถุงละจักบาทได้
40ครับ
ถุงละ40 บาทกับพ่อปลา อยู่จักม่องแล้วนี่อยู่เริ่มมาจักม่องแล้ว
ตั้งแต่6 โมงเช้า
6 โมงเช้าไอ้หมดจักหม้อแล้วนี่
อันนี้หมอที่ห้านะ
ป้า <laughs> อันนี้หม้อที่ห้าแล้วนะจ้าพี่น้องคิดเบิ่งเอาโลดว่าแซ่บหรือบ่แซ่บแต่ว่าสาวสอนพาเลาะการันตีนะจ้าบ่แม่นย่องขายซอยลาวได้แซ่บเจ้านี่ก็พ่อปลาไอ้แล้วสิใส่เครื่องหลายเครื่องแน่นจ้า ย่างเข้ามาซอยนี่สิเป็นพวกผักอ่างนางหญ้าเด้อจ้าพี่น้อง
บ่ขายบ่ขายก็เยอะงั้น
มื้อนี้คนก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะเป็นหุบออกหุบเข้า บักพริกบักเผ็ดเฮานี่ละจ้าถุงละ20 บาท บักพริกแม่พรมื้อนี้ บักบวบบักม่วงงิ้วบักแตงก็มี
บอกว่า มันอยากขึ้นราคาว่าซั่นน่ะ
บักเขือแม่พรบอกว่าหันผู้ใดอยากได้บักเขือบักเขือขึ้นราคาเด้อจ้าพี่น้องบักเขือขึ้นราคา
เออ
อย่าต่อแม่พรหลายเด้อ
เครื่องรถ 20ว่าเครื่องรถ ว่าโลนึง20ก็ แม่ก็เทออกเพราะว่าเราว่าเอาดอกมันแพง
เพิ่นว่าบักเขือน่ะอย่าต่อเพิ่นนะจ้าพี่น้องเพราะว่าของขึ้นราคาหมดแล้ว แผงนี้อ้ายแล้วก็สิขายปลา ปลานิ่นปลาเอียบหอยเชอรี่แกะตาแล้วจ้าปลาแดกปลาร้าเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องมีสุแนวเด้อเป็นบักมี่ก็มี บ่แม่นมีแต่บักมี่ปลาแดกกระบองมาให้พร้อมเลย อ้ายแล้วสิขาย20 บาทเท่านั้นจ้าปลาแดก หน้านี่หมักม่วงออกแล้วจ้าพี่น้องบ่ว่าเป็นหมักม่วงสุกหรือว่าบักม่วงดิบ ก็มาซอยนี่สิเป็นซอยผักจ้าพวกผัก เป็นถุงเป็นห่อนั่นล่ะจ้าพี่น้องผักพื้นบ้านเฮานั่นล่ะ บักเขียเขี้ยกับกองเอเล่บักพริกก็มี มื้อนี้คนก็เป็นสีบ่คึกคืนปานใดจ้าพี่น้องเป็นเงียบๆเนาะตลาดบัวใหญ่เฮานี่ เป็นเงียบๆบ่คึกคืนปานใด เพราะว่ามันเป็นรอบสองแล้วเด้อจ้าพี่น้องหันตลาดหม่องใดมีรอบสองคือสาวสอนผ้ารอบวกน่ะคนสิบ่ค่อยหลายจ้าแต่ว่ารอบแรกน่ะคนสิหลายเพราะว่าตลาดบัวใหญ่มันสิมีทุกวันที่6วันที่23เจ้าเก่าเจ้าเดิมปลาส้ม ปลานิ่นก็มีปลาขาวก็มีปลาส้มไร้ก้างจ้า คือว่าเฮาสิเอาเป็นชิ้นแล้วก็มี มักแบบใดสั่งแม่ค้าเพิ่นได้เด้อจ้าพี่น้องเป็นปลาแดกตอนปลานิ่นเฮาก็มีคือกันจ้า ถ้าพี่เอียแล้วก็สิขายผักผู้ใดเคยอยู่หม้องใดเฮาก็ต้องตั้งอยู่หม้องหันเด้อจ้าพี่น้อง ลูกค้าจังสิจำได้จ้า บุ้ยแม่ข่อยมื้อนี้ได้หยังมาแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
ประสานมือเฮา
ปลา สวัสดีจ้าแม่แดงมื้อนี้เป็นจังไดแม่
ดีดีจ้ะ
ขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีจ้ะ
ขายดีคือเก่านะจ้าพี่น้องปลาแม่แล้วสิมาขายพวกปลาแห้งปลาย่างนั่นล่ะจ้า ที่เขาเจ้าไปแกง มีปลาคอปลาเข็งมีทุกอย่างเลยกระชอกกระชายแม่แล้วขายหมดปลาคอปลาแข้ง มีหลายแนว พูดทางผีตัวใหญ่ๆ ปลาคอย่าง
แก้วยายแก้ว
ยายแก้วยายแก้วแล้วจ้าพี่น้องว่าผีจ้าบ่แม่นแม่แดงเด้อยายแก้วซื้อเหล้าขอโทษขออภัยได้หลายจ้าพี่น้อง แม่แก้วนี่แล้วสิขายอยู่นี่ประจำเลยจ้าหม่องเก่าเวลาเดิม อุ้ยเพีย ไวมาทางพี่บ่นี่ ของแท้อยู่พี่กองเอเล่อยู่จ้าพี่น้องผักหวาน มื้อนี้แม่ละได้ผักหวานแล้วก็ได้เห็ดขอนขาวด้วยจ้า เห็ดขอนขาว ผักหวาน มื้อนี้มาไหมมีหอดนอบ่นี่ นอใหม่ นอใหม่นอใหญ่ๆจ้าพี่น้อง อันนี้หน่อไม้หยังนี่แม่
ทำไมพี่โต
อันนี้กิมซุนนะจ้าพี่น้องกิมซุนบ่ต้องไปต้มหลายหน่อไม้อันนี้ต้มหน่อยๆเพราะว่ามันจืดเร็วจ้าบ่ค่อยขมปานใดใส่กอก
จ้า
มีกอกหมูกอกเนื้อกอกละ10 บาทเท่านั้นบักแตงกับกองเอเล่อยู่พื้น คนก็สิเป็นประมาณนี้นะจ้าพี่น้องสวนเข้าสวนออกจังซี่ล่ะผู้เข้าก็เข้าไปผู้ออกก็ออกไปผู้ทอดก็ทอด ทอดบ่ได้เซามือจ้าเจ้านี่ก็ขายดีคือกันจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่โซนกับข้าว คนสิย่างมาซื้อกับข้าวแล้วก็มาซื้อของเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสิได้เปรียบหมู่อยู่เจ้านี่เพราะว่าคนสิเข้าโซนนี้ซะก่อนแล้วสิทอดขนมดอกบัวไข่เต่า กล้วยทอดไข่หงส์มีหมดจ้า พ่อค้ายังอายุน้อยๆอยู่จ้าพี่น้องก็ไม่ค้า ขายดีๆนะครับมื้อนี้ ทางพุ่นก็สิเป็นทางเข้ามาเด้อจ้าพี่น้องหาลังคนก็เจ้าก็สิขี่มอเตอร์ไซค์ซื้อเพราะว่าตลาดมันใหญ่มันกว้างมันยาวจ้าตลาดไอ้ บัวใหญ่เฮานี่ ทางคนก็เจ้าก็สิขี่มอเตอร์ไซค์ มาฟังทางนี้จ้าพี่น้องบัดนี้เพิ่นขายหยังแหน่ส่วนทางพี่ เลาะไปทีละหม่องทีละบ่อนก่อน โอ้ทางนี้ขายปลาหมึก ปลาหมึกย่างหนวดปลาหมึก ไม้ละ10 บาทเท่านั้นจ้าไม่ค่ะเพิ่นย่างไม้ละ10 บาท
บาทค่ะ
ฮ้อนๆย่างให้เห็นกันเลยจ้าพี่น้องเป็นไส้กรอกก็มีเด้อ เป็นไส้กรอกก็มีไส้กรอกหมูไม้ละ10 บาทเท่านั้นขายบ่แพงจ้ากำเงินมา20 บาทได้สองไม้จ้าพี่น้อง ทางพี่เพิ่นก็สิขายลูกชิ้น ลูกชิ้นหนึ่ง อู้ยเต็ม เต็มกระด้งอึ้งตึงจ้าพี่น้องมีทุกอย่างเด้อ ลูกชิ้นหนึ่งแม่ค้าแล้วบอกไว้ไม้ละ10 บาทเท่านั้นจ้า เป็นตะแซ่บของเราอยู่ได้อจ้าพี่น้องหนึ่งฮ้อนๆใหม่ๆเนาะ จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งและกะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดคลิปหน้ากะไอ พ้อกันใหม่นะจ้าเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะกะขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า คลิปนี้กะ ขอตัวกันนะจ้าพี่น้อง